ครูบาแมนมาด้วย มายังไง แสดงว่าครูบาแมนนี่ไปอยู่เหนือ ไปอยู่ ข้างบนเนาะ แก้วห้องน้ำอยู่ข้างในใช่ไหม
สวัสดีครับ ก็ พามาอีกสถานที่หนึ่งนะครับของ ในหาดใหญ่เรานะครับก็เป็นลูกศิษย์ลูกหานะครับปุญจักร ครับเจ้าของ บริษัท อะไรล่ะเมื่อกี้ เดี๋ยวนะครับขออภัย เป็น โกดังนะครับ ค้าส่ง นะครับใน หาดใหญ่เรานะครับบริษัทเกิดแก้วค้าส่งนะครับ ที่หาดใหญ่เรานะครับก็ เจ้าของก็เป็นลูกศิษย์ลูกหานะครับเดินทางไปอยู่ที่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ก็ หลายวันนะครับมาครั้งนี้นะครับ ก็ได้นิมนต์ท่านหลวงตามาแวะ นะครับ มาเยี่ยม นะครับ เยี่ยมเนี่ยนะครับคุณจักร นะครับ
ราคานั่นราคาเนี่ยนะเขาคุยกัน ไก่เขานี่โอ้ยราคาแพงๆทั้งนั้นนะ
เป็นเจ้าของ
บางทีแพงกว่าควายอีกนะ
ของเยอะมากนะครับ
แพงกว่าวัวอีกนะไก่ตัวนึงนะ
พาดู อันนี้เป็นโกดังเก็บของนะครับ โกดังเก็บสินค้าต่างๆนะครับ นะครับ
หลวงตาเนี่ยเคยหาปลาอะไรนะ ภาคอีสานเรียกปลากั้ง เคยเลี้ยง ไม่ปลากั้ง
คล้ายๆปลาช่อนใช่ไหมครับ
คล้ายๆปลาช่อนตัว
มีสี
ใช่ใช่เขาจะเอามาให้
ขออนุญาตแค่เป็นบรรยากาศเบื้องต้นนะครับ
ก็เลี้ยง
พอเสร็จจากที่นี่ก็จะเดินทางนะครับไปต่อที่ บ้านแม่ปองนะครับ แล้วก็หาดสำเร็จ
ไก่ตัวนั้นไม่ได้เงิน
นะครับ
ไม่ใช่ ยังไม่ได้วางเงินยังไม่ได้ เตะเขาตายแล้ว เขาเรียกไก่ไม่ได้เงิน เตะทีเดียวนี่เขาตายเลย ยังเนี่ยไม่ได้เงิน ฮะ ไม่ ครั้งแรกเนี่ยเอาไป
ก็โอเคนะครับ
จับมือกันเลย
ก็พาแค่ชมบรรยากาศ
ให้เขาตาย
ด้วยกันนะครับ
เตะทีเดียวเนี่ยตายเลย
กิบบอนก็แบตหมดนะครับใช้มือ เปล่าถือนะครับอาจจะ สั่นหน่อยนะครับ เนี่ยนะครับ บริเวณด้านหน้าโกดังครับ นะครับก็ขออนุโมทนาสาธุนะครับผมก็อัปเดต นะครับ พยายามอัปเดตให้เยอะที่สุดนะครับเผื่อพี่น้องเรานะครับติดตามดูอยู่นะครับ ก็เดี๋ยว Live นี้ก็ขออนุญาตจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ต้องเดินทางต่ออีก400กว่ากิโลอีกนะครับวันนี้นะครับเมื่อวานนี้ก็400กว่านะครับ มาวันนี้ก็เดินทางอีก400กว่าอีกนะครับ ช่วงนี้เดินทางไกลซะเหลือเกินนะครับผมขับรถมือเดียวด้วยนะครับ เป็นรถคันหลักด้วยก็คือรถคันท่านหลวงตาแล้วก็อุปชฌาย์ นะครับ สำหรับวันนี้เดี๋ยวลาไปก่อนนะครับขออนุโมทนาสาธุนะครับ กับทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ
เคยได้ยินปากีต้าไหม